มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับ ของเมืองไทยเราในบ่ายของวันนี้ผมขอเริ่มต้นกับเรื่องราวของน้ำมันรั่วครับ เป็นข่าวใหญ่ไปเลยนะครับเป็นข่าวใหญ่ครับนั่นคือท่อน้ำมันดิบท่อน้ำมันดิบใต้ทะเลในนิคมมาบตาพุดรั่วครับจำนวนกว่า สี่แสน ลิตรครับ นะฮะ ซึ่งเป็นการรั่วตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโดยทางด้าน มีเรียกว่าทุกสื่อนะฮะมีการนำเสนอประเด็นนี้ครับแต่ว่าผมหยิบมาจากทางด้านมติชนนะฮะเพราะว่าเขียนข่าวได้กระชับกับ มติชนบอกว่าท่อน้ำมันดิบใต้ทะเลในนิคมมาบตาพุดครับรั่วไหล สี่แสน ลิตร ยี่สิบแปด มกราคมกลุ่มน้ำมันเคลื่อนถึงหาดแม่รำพึงครับเขาแหลมญาติและก็หมู่เกาะเสม็ดนะฮะ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเกิดเหตุท่อน้ำมันดิบใต้ทะเลบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกหรือว่าจุดขนถ่ายน้ำมันในทะเลของบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดครับตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองหลังเกิดเหตุนะครับบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัด ชี้แจงว่าได้มีการระดมทีมเพื่อควบคุมสถานการณ์ตามแผนรับมือฉุกเฉินพร้อมทั้งหยุดกิจกรรมในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดครับตามขั้นตอนของความปลอดภัยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นชุมชนศูนย์เฝ้าระวังและก็ควบคุมสิ่งแวดล้อมศูนย์บัญชาการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินและก็กลุ่มบริษัทข้างเคียงศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับ ทางด้านกรมควบคุมมลพิษครับได้รับการประสานจากบริษัทว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เวลาหกทุ่มกับสิบนาทีนะครับของคืน ของคืนวันที่ยี่สิบห้าแต่ก็คือเช้าวันที่ยี่สิบหกครับมีน้ำมันดิบนะครับรั่วไหลจำนวน สี่แสน ลิตรครับจากท่อใต้ทะเลทุ่น รับน้ำมันดิบกลางทะเลบริเวณมาบตาพุดจุดเกิดเหตุคือบริเวณทุ่นรับน้ำมันดิบกลางทะเลละติจูดที่ สิบสอง องศา ยี่สิบเก้าจุดสาม ลิบดาเหนือและก็ลองติจูด หนึ่งร้อยเอ็ด องศา สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ลิบดาตะวันออกครับ ทางกรมควบคุมมลพิษจึงได้มีการใช้แบบจำลองก็คือ Oil Map นะครับแสดงให้เห็นว่ากลุ่มน้ำมันดังกล่าวอาจเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งทะเลบริเวณหาดแม่ลำพึงครับ จนถึงบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าและก็หมู่เกาะเสม็ด น่าจะไปถึงในราวๆวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับจำนวนที่จะไปถึงอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหรือว่าหมู่เกาะเสม็ดนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ลิตรครับ โดยข่าวเองก็แจ้งว่าวันนี้นายอรรถพลเจริญชันษานะครับ อธิบดีกรมควบคุมมลพิษและก็คณะจะเดินทางมาประชุมแก้ไขสถานการณ์ที่ห้องประชุมสำนักงานท่าเรือนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดในช่วงบ่ายโมงและก็จะลงเรือไปดูที่จุดเกิดเหตุครับนี่คือการรายงานครั้งแรกของมติชนนะครับ ทีนี้ขณะเดียวกันพอสายมานะครับมติชนก็รายงานเพิ่มเติมทีนี้ครับรายงานเพิ่มเติมนะครับ โดยมีการแถลงข่าวของสตาร์ปิโตรเลียมนะครับ เมื่อสักครู่นี้รายงานตั้งแต่เช้านะครับ ปรากฏว่ามติชนก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งออกแถลงการลงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม เวลาตีสี่กับสองนาทีระบุว่าบริษัทขอแจ้งเพิ่มเติมว่าหลังจากที่เกิดเหตุทีมตอบโต้ภาวะฉุกเฉินได้ทำการควบคุมสถานการณ์ตามขั้นตอนของการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินและก็ได้ทำการหยุดกิจกรรมในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดตามขั้นตอนของความปลอดภัยนะครับขณะนี้สถานการณ์สามารถควบคุมได้และก็หยุดการรั่วไหลตั้งแต่เวลา หกทุ่มกับสิบแปดนาทีของวันนี้และก็ได้ดำเนินการ เอ่อและก็ได้ดำเนินการใช้เรือฉีดพ่นน้ำยาขจัดคราบน้ำมันเนื่องจากว่าเวลาที่เกิดเหตุเป็นเวลากลางคืนบริษัทได้จัดทำการสำรวจบริเวณที่เกิดเหตุในเช้าวันนี้เพื่อประเมินสถานการณ์ต่อไปนะครับ โดยทางด้านบริษัทได้มีการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นศูนย์เฝ้าระวังและควบคุมสิ่งแวดล้อมศูนย์บัญชาการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินและกระจายข่าว ชุมชนกลุ่มประมงใกล้เคียงศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนเป็นอย่างดีครับซึ่งประกอบไปด้วยกำลังพลเรือและก็น้ำยาขจัดคราบน้ำมันนะครับเพื่อใช้ในการขจัดคราบน้ำมันครับ สำหรับการดำเนินการของโรงกลั่นน้ำมันบริษัทยังสามารถเดินเครื่องได้ตามปกติโดยไม่มีผลกระทบจากอุบัติการณ์แต่ประการใดนะครับถ้าเผื่อมีความคืบหน้าบริษัทจะมีการรายงาน อีกครั้งหนึ่งครับจนกว่าสถานการณ์จะปกติครับ อันนั้นเป็นการรายงานในช่วงเวลา แปดนาฬิกานะครับของวันนี้ครับนะฮะ เป็นการรายงานในช่วงเวลา เอ่อ แต่ว่าออกข่าวนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ พอตกบ่ายมาครับมี รายงานแจ้งมาล่าสุดทีนี้ครับตามไปดูทีนี้ครับเป็นการรายงาน ล่าสุดทีนี้ครับ จากมติชนเหมือนกันนะครับจากมติชนเหมือนกัน โดยรายงานครั้งล่าสุดนี้นะครับทางด้านบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งออกแถลงการเป็นฉบับที่สามครับลงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีระบุว่าตามที่บริษัทแจ้งเหตุน้ำมันดิบรั่วบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดี่ยวกลางทะเลหรือจุดขนถ่ายน้ำมันทะเลเอ่อน้ำมันในทะเลนะครับซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งท่าเรือมาบตาพุดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเอ่อทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ เมื่อเวลา สามทุ่มหกนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง ด้วยการใช้เครื่องบินกองทัพเรือบินลาดตระเวนเพื่อดูเพื่อดูสำรวจการเคลื่อนที่ของน้ำมันพบว่ามีปริมาณน้ำมันหลงเหลืออยู่ในทะเลประมาณ ยี่สิบ ตันนะฮะนอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็สมาคมอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันในการช่วยเหลือน้ำยาขจัดคราบน้ำมันและอุปกรณ์ขจัดคราบน้ำมันและก็บริษัทได้มีการประสานงานจากบริษัท Oil Spin Resort Limited นะครับณประเทศสิงคโปร์ซึ่งขณะนี้กำลังส่งผู้เชี่ยวชาญด้าน ผู้เชี่ยวชาญนี้เดินทางมาให้ความช่วยเหลือโดยทันทีครับ บริษัทคาดว่าจะสามารถขจัดและก็เก็บคราบน้ำมันได้หมดภายในไม่ช้าอย่างไรก็ตามบริษัทได้จัดส่งทีมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดครับ สำหรับการดำเนินงานของโรงกลั่นน้ำมันบริษัทยังสามารถเดินเครื่องได้ตามปกติโดยไม่มีผลกระทบจากอุบัติการณ์ดังกล่าวแต่ประการใดถ้าเผื่อมีความคืบหน้าทางบริษัทนะครับจะมีการรายงานสถานการณ์ให้ทราบเป็นระยะระยะจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับนี่เป็นการแถลงการฉบับที่สามนะครับ นะฮะก็ถือว่าน่าจะครอบคลุมนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางด้านมติชนนะครับที่มีการรายงานอย่างต่อเนื่องเป็นอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุแหละครับเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้เกิดความคาดหมายนะครับแต่ว่าทางผู้สื่อข่าวเองก็ไม่ได้มีการรายงานผล ผลกระทบที่เชิงลบหรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้แต่ประการใดนะครับรายงานเพียงแค่ความคืบหน้าของการ แก้ปัญหาครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับ และก็จะมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกนะครับไม่พอยังมีการรับ ติดตั้ง ระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับ แล้วล่าสุดนี้ทางด้านอุบลเซอร์วิสมีการให้บริการเพิ่มเติมเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเปิดทุกวันเลยครับตั้งแต่ สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับรับบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส เอ็น จี วี แอล พี จี อันนี้เขาจะตรวจ ทุกวันพฤหัสและก็วันเสาร์นะครับแล้วก็รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์คือรับฝากต่อทะเบียนด้วยเรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ตัวท่านเองก็กลับบ้านกลับออฟฟิศไปทำงานต่อได้ครับพอเขาบริการจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งคุณพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยมารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับมีปัญหาเรื่องราวของสายตาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะตัวเราช่างเองเขาจะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนเวลาสวมใส่แล้วจึงจะสบายตาช่างบอกได้แต่ว่าคอมพิวเตอร์บอกไม่ได้ครับเพราะว่านี่เป็นประสบการณ์ล้วนๆครับนอกจากนั้นเราก็ยังสามารถที่ไปเลือกกรอบแว่นตาให้เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็รุ่นทวีห้าแยกวารินครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อไปของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่ครับนี่คือสูตรต้นตำรับของน้ำมันเหลืองทั่วประเทศครับเลือกซื้อได้เลยครับกับทีมงานของ Clean Radio ทั้งคลังยาและก็รุ่งทวีห้าแยกวารินครับ